ครับมาพูดถึงประเด็นข่าวในวันนี้นะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของธีรศิลป์แดงดานะครับกับประตูชัยที่เขาหม่งได้นะครับในเกมที่นัดแรกของฤดูกาลนะครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเปิดบ้านเอาชนะคอนซาโดเรซัปโปโร
ครับ ครับ
หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ประตูโทนประตูเนี้ย ดันกลายมาติด top five ประตูด้วย
ครับผมเป็นเว็บไซต์ J-League Official นะครับของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของไทยนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ของญี่ปุ่นนะครับชื่นชมแล้วก็จัดอันดับ
อืม
ประตูสวยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือนัดแรกของฤดูกาลของ
อืม
J-League นะครับก็เป็นหนึ่งในประตูที่ถูกยกย่องขึ้นมาก็คือประตูของธีรศิลป์แดงดา
ครับ ใช่
นักเตะไทยของเราที่โหม่งประตูแรกเป็นประวัติศาสตร์ของนักเตะไทยด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับซึ่งมีอีกสี่ลูกนอกจากที่ตามติด
อ่า
มากับลูกของธีรศิลป์นะครับ
ครับ ก็มีของโคอิทารุอิทาคุระนะครับจากเวกาตะเซนไดยาซุอิโตะเอนโดจากกัมบะโอซาก้านะครับเคโกะนากามูระจากคาวาซากิฟอนตาเร่แล้วก็ไมค์ฮาเวน่านะครับจากวิเซอร์โกเบนะครับซึ่งนะประตูเนี่ยถ้าใครติดตามฟุตบอลเจลีกต้องบอกว่าสวยงามนะครับแล้วก็มีความหมายทุกลูกเลยอย่างโดยเฉพาะลูกของมุ้ยหลายคนจะบอกโอ้ยมันเป็นลูกแค่ลูกโหม่งทำไมถึงติดประตูสวยเพราะว่าหนึ่งเลยนะลูกโหม่งลูกนี้ผู้รักษาประตูของซัปโปโรเนี่ยไม่ได้ขยับเลย
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ใช่
คือโหม่งเสียบเสียบหน้าต่างเลย
แล้ว แล้วประตูนี้เนี่ยทำให้ทีมต้นสังกัดของมุ้ยเนี่ยเก็บสามคะแนนแรกในฤดูกาลได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของธีรศิลป์แดงดาด้วยนี่คือความแตกต่าง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ของธีรศิลป์แดงดากับกองหน้าที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นนักเตะต่างชาติอาจจะเป็นนักเตะยุโรปหรือว่าเป็นนักเตะจากบราซิลก็ตามทีแต่ว่ามุ้ยเป็นหนึ่งในนักเตะไทยที่ได้รับการยกย่องพอสมควรเลยนะครับใน
อืมอืม ครับ ครับ
ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วยนะครับ
ครับ